สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะมาคุยในเรื่องของการวางแปใน ทรัสโค้งนะการวางแปในทรัสโค้งเดี๋ยวผมจะขึ้นตัว ทรัสนะฮะทรัสไอตัวเสาก่อนนะครับก็เสาก็ประมาณสักหกเมตรแล้วกันเดี๋ยวมันจะยาวเกินไป อ่าระยะช่วงก็ประมาณสักสิบห้าเมตรดีไหมอ่าประมาณสักสิบสองเมตรแล้วกันอ่า อ๋อ เขียนเองก็ยังไม่ได้นะฮะอ่าหน่วยสิบร้อยพันนะ หก แล้วก็ไปสูงเท่าไหร่อันนี้ก็เป็น ไปสิบสองเมตรเนาะ สิบสองเมตร สิบสองเมตรปุ๊บเนี่ย อันนี้เป็น เดี๋ยวผมจะทำเป็นทรัสนะครับยื่นออกมาชายคาอีกประมาณเท่าไหร่อ่าเมตรหนึ่งอ่าหนึ่ง หนึ่ง เอ็ม แล้วกันเนาะอ่าหนึ่ง เอ็ม ไป หนึ่ง เอ็ม นี่นะฮะเป็นทัชโค้งเป็นทัชโค้งอันนี้ผมก็จะเขียนทัชโค้งความสูงในช่วงของตัวนี้ก็ประมาณสักสองเมตรแล้วกัน สอง เอ็ม เนาะ สอง เอ็ม สอง เอ็ม แล้วก็มาใส่ขนาดให้เขา ตัวนี้คือเราทำโค้งให้เขานะทำโค้งให้เขานะครับ ลักษณะตัวนี้นะฮะก็คือตัวทัชทัชโค้งนะฮะทัชโค้ง เดี๋ยวจะทำการใส่ใส่ตัวขนาดหน้าตัดเหล็กเนาะขนาดหน้าตัดเหล็กก็คือตัวนี้นะฮะ ตัวหน้าตัดเหล็กผมก็จะใส่ตัวเนี่ยวันนี้มานอกฐานที่นะฮะฐานที่นะครับ อ่าตัวไวแฟง เป็น สามร้อยห้าสิบร้อยอ่าสองร้อยห้าสิบสองร้อยแล้วกันนะฮะอ่าผมก็จะใส่สามร้อยห้าสิบสองร้อยนะฮะปุ๊บผมก็ใส่เข้าไปในการปุ๊บ มันทำไมฮะมันหมุนอยู่เราก็ทำการนี่ฮะเก้าสิบหมุนมันกลับไปแล้วก็กดคลิกเข้าอีกทีหนึ่งแล้วกด นี่นะครับกด apply ให้เขานะครับกด apply ให้เขาอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็กดแล้วก็กดนี่ได้เลยนะครับ
แต่พอเรามาสูงมันก็จะเป็นระบบ
เมื่อหลังคาโค้งตรงนี้ใช้เหล็กขนาดเท่าไหร่เราสมมติเราจะใช้เหล็กแป๊บเนาะเหล็กแป๊บในขนาดที่เท่าไหร่นะฮะ ร้อยหนึ่งแล้วก็ไปดูที่ตัว นี่เหล็กแป๊บกลมเนาะแป๊บกลมขนาดหนึ่งร้อย แป๊บกลมหนึ่งร้อย ร้อยสิบสี่เนี่ยร้อยสิบสี่ปุ๊บผมก็มาแล้วก็กดคลิกตัวนี้นะฮะ มันก็ได้เป็นเดี๋ยวผมให้สีก่อนนะฮะให้สีก่อน เป็น color อ่าเป็น color ใส่ color ก่อนนะครับใส่ color ไปก่อน เดี๋ยวมันจะงงอ่าใส่ นะครับอันนี้ก็เป็นตัว truss โค้งเนาะอ่า truss โค้งอย่างอื่นเราก็ไม่ได้มองเห็นว่าเราต้องใช้อะไรเนาะเมื่อกี้เราก็ อ่าเราก็จะเอานี้ออกมาก่อน นี่เห็นไหมเราจะออกมาประมาณสักเท่าไหร่ออกมาประมาณสักอ่าหนึ่งสิบร้อยพัน ผมควรเขียนหน่วยเป็นมิลนะฮะเดี๋ยวเป็นมิลเพื่ออะไรฮะเพื่อเราจะทำการวาง truss โค้งวาง truss ตัวนี้ผมจะใช้อะไรใช้ตัว gird นะให้มันหลากหลายเนาะเป็น gird เป็น Z gird เป็น Z gird ขนาด Z gird ขนาดหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบห้าหนึ่งร้อยห้าสิบใช้หนึ่งร้อยห้าสิบเพราะ span ค่อนข้างกว้างนะครับผมก็จะใส่ gird เข้าไปแล้วก็ดึงเอาไปก่อนนะฮะอ่า ดูว่า gird ตัวนี้มัน อ่า ลักษณะทำงานนี่นะเราก็ดูที่อ่าเราก็ดูว่า นี่ครับเห็นไหมอ่า แล้วเราก็หมุนอ่าหมุนมันนะฮะหมุนมันไป ดูด้วยนี่ไปเท่าไหร่ยี่สิบเก้าจุดสององศาอ่าเพราะยี่สิบเก้าจุดสององศาเราก็มาพิมพ์นี้ ยี่สิบเก้าจุดสอง enter อ่ายี่สิบเก้าจุดสองปุ๊บเราก็กลับทางไหมล่ะอ่ากลับทางเสร็จปุ๊บเราก็มาคลิกตัวนี้เปลี่ยนนะครับ apply apply <laughs> นะครับอ่าแล้วก็ โอเค อ่าปึ๊บ อ่าเห็นไหมครับจงปลายเลยนี่เห็นไหมปลายเลยอันนี้เดี๋ยวเขายกขึ้นนะครับยกขึ้น ยกทั้งชุดนะครับ พอได้เป็นลักษณะแบบนี้ปุ๊บเรารู้ละองศามันเท่าไหร่ใช่ไหมครับนี่ตรงบริเวณนี้ นี่เราก็จะดู ว่า ชุดนี้เห็นไหมครับพอจับจับถึงบริเวณนี้มันก็จะจุดให้เราละจุดให้เรานี่เห็นไหม เห็นไหมปึ๊บเห็นไหมก็เราก็จับให้เขาเราคลิกนี่ก่อนนะครับเก็บ คลิกชิ้นงานนะครับคลิกชิ้นงานเสร็จปุ๊บแล้วก็มาคลิกที่ rotate คลิกที่ rotate แล้วมาเลื่อนๆหาให้มันหาจุดนะหาจุด จุดเสร็จปุ๊บก็มาแอบแล้วกดกดไอ้ลูกศรในคีย์บอร์ดนะครับเพื่อหา plane ให้เขาครับ plane ให้เขา แล้วเราก็มาดูอาจจะครึ่งนึงนะฮะหาจะครึ่งนึง อ่าฝั่งนี้ก็ได้เนาะฝั่งนี้ อ่าแล้วก็เลื่อนไปแล้วฟิวเลยนะครับ อ่า อ่าเราต้องการเท่าไหร่อันนี้มันเท่าไหร่เนี่ยกี่เมตรเนี่ยเราก็อาจจะหารแปดดูดิอ่าแปดลองเช็คเช็คดูซิว่ามันเท่าไหร่จริงๆต้องหาหาระยะก่อนนะระยะเช็คระยะดูคร่าวๆหรืออะไรต่างๆเนาะอันนี้ก็ระยะอยู่ที่ประมาณเมตรแปดสิบอืมเมื่อกี้หารแปดเนาะ อ่าหารแปด เมตรแปดสิบ หารแปด เห็นไหมไม่ยากแล้วอันนี้เราลองเช็คดูอ่าโอเคที่ก่อนที่ เพราะว่าเฉลี่ยนะครับเฉลี่ยให้เขาคิดเองนะเมตรเมตรห้าสิบอ่ะเป็นเมตรเมตรเมตรห้าสิบแล้วกันเนาะประมาณเมตรห้าสิบ อ่าประมาณนี้เนาะอ่าเราก็เช็คเช็คอีกทีแล้วก็มาอีกทีไม่ยากแล้วกด rotate ตัวนี้นะฮะกด rotate ตัวนี้แล้วก็หาจุดอ่ามาขี้กากนะหาจุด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 ที่จะจับนะแล้วก็กดลูกศรไปทางซ้ายอ่าสมมติมันอยู่ อยู่ plane นี้นะแล้วก็กดลูกศรไปทางซ้าย แล้วก็จับไปปุ๊บแล้วก็หมุนนะครับ หมุนแล้วมาจุดนี้นะครับมันอยู่ที่จุดริมนี้อ่า หารเท่าไหร่เอ่ยแล้วก็กดไม่ต้องทำอะไรก็หารเก้าก่อน หารสิบไหมหารสิบจนกว่าเราจะพอใจใช่ไหมฮะหารสิบก็ลงลงตัวให้เขาแบ่งระยะให้เราเป็นช่องไฟนะครับนะครับ หารสิบลงลงเป็นช่องไฟให้เราเลยนะฮะอันนี้เราก็ตัวนี้โอ้โหมันยังไงเนี่ยครึ่งหนึ่งใช่ไหมฮะไอ้ตัวนี้เป็น main สาย main ปุ๊บตัวนี้ตัวนี้กับตัวนี้เราก็ทำการปรับให้เขาโดยการลูกศรตรงนี้ ครับผมครึ่งหนึ่ง กดแคลปให้เขา อ่า เป็นไงได้ไหมไม่ได้ใช่ไหม ต้องกดฝั่งไหนอ่า อึ๊บนี่นะ มันกดกดข้ามอ๋อมันเป็นในตัวต้องต้องให้เขา mirror ไปอีกทางหนึ่งอ่าใช่ไหมฮะ mirror ไปอีกทางหนึ่ง ทางที่ดีเราได้ครึ่งหนึ่งเนี่ย ผมแนะนำนะอ่าถ้าเกิดเป็นลักษณะหลังคาคู่พวกเนี้ย อ่า อ่าแล้วก็คลิกขวาแล้วก็ flip อะไร flip red เห็นไหมครับ แล้วก็กลับมา เลื่อนนะครับแดงๆฟิวเทคนิคใครเทคนิคมันนะครับผมอาจจะ อาจจะถนัดของผมแบบนี้เนาะถนัดของผมแบบนี้ก็อาจจะ อาจจะไม่เหมือนชาวบ้านเขาอ่าตัวนี้นะฮะ เห็นไหมครับมันก็ได้เหมือนกันแล้วตัวนี้เราก็เลือกตัวใดหนึ่งจะให้มันหันไปทางไหนก็ ลบหนึ่งฮะเห็นไหมครับ มันก็ได้แล้วเทคนิคการวางวางแปรวางแปรไอ้เส้นโค้งนี่นะอ่าอย่าลืมนะครับตัวนี้ต้องมีนะครับเพื่อเพื่ออะไรมะเรากดกดนี่นะกดเห็นไหมครับมันจะรู้จุดมันทั้งมันนะฮะจุดมันเลื่อนมาฟืบ snap แป๊บเห็นไหม snap เข้าแล้วนะครับแล้วก็กดหา plane ที่เราจะต้องการจะหมุนให้เขาใช่ไหมครับ ส่วนตัวนี้ โอ้โหทำไมมันติดเลยนั่งนี้ได้ไหมเราก็ทำการยกขึ้นไป อ่ายกเข้าไปห้าสิบอ่าเห็นไหมเพื่อให้ครึ่งหนึ่งของของแปลใช่ไหมไม่ใช่เรื่องยากใช่ไหมวิธีการวางทัดในแนวโค้งใช่ไหมครับนี่เทคนิคการเขียนนะครับเทคนิคการเขียนของการใช้งานของโปรแกรมอันนี้ผมปิดอันนี้ไปก่อนอ่าผมได้ มีพื้นที่นะครับอืม ครับประมาณนี้เนาะอย่าลืมนะเราก็มีการใส่ ทำโค้งทำอะไรพวกนี้นะฮะเราหาองศาให้มันได้ก่อนหาองศาให้ได้แล้วก็จับวางอ่าจับวางเสร็จปุ๊บเราก็เวลาแก้ไขค่อนข้างง่ายนะครับผมโอเคนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ครับผมสวัสดีครับ